สวัสดีค่ะพบกับช่องส้มป๊อกลำเพลิน Official นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาไปพบกับแอดมินคนใหม่นะคะ ที่เพิ่งเข้ามาสมัครนะคะ ที่สาวน้อยนะคะก็
โอ้ยไผบ่ไผมาลูกสาวกูบัน
<laughs> สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแอดมินค่ะแอดมิน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับแอดมินใหม่ครับฝากด้วยนะครับ
<laughs> ค่ะ
ฝากพี่ส้มป๊อกฝากพี่ออนด้วยนะครับ
อ๋อ พี่ออน
เพิ่งเข้ามานะครับ
วันนี้เรามาเจอแอดมินใหม่นะเนี่ย ดู
ยังถือกล้องสั่นๆอยู่เลย
อ๋อ
มินใหม่ค่ะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะคะบอสโจเปิดตัวอย่างเป็นทางการ
อันนี้คือได้รับหน้าที่โดยตรง
เอาคักระบาย
ค่ะกับแอดมินใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเอ้าขึ้นหาคุณคือจังเบ้าตุ้ยอะค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวนะครับด้วยพี่ออนพี่ป๊อก
อ๋อ ค่ะ
ผมเพิ่งเข้ามาใหม่มีอย่างกัน
เดี๋ยว
แนะนำด้วยนะครับ
ได้ค่ะ เดี๋ยวแนะนำนะคะ เพราะว่า
จะจอผมไอ้กล้อง
น้องใหม่เนาะ เป็นน้องใหม่ก็ต้องแบบ
เคยได้ยินพ่อตุ้ยบอกไหมคะว่าพ่อตุ้ยเนี่ยจะบอกว่าให้คิดดีทำดีแล้วสิ่งดีๆจะตามมาแอดมินต้องปฏิบัติน้ำนะคะนี่ค่ะ
เออ เออนั่นแหละ <laughs>
คิดดีทำดีนะคะ
ตามมาเร็วมากนะคะคิดดีด้วย
ตามที่ออกมามากลูกกูมาเองเลยยังไม่มีใครถ่ายยังไม่มีใครรู้เลย
<laughs> เออ
แล้วพวกเองรู้ได้ไง
ไม่ คือมีแววอยู่แล้วไงเนาะ อันนี้คือแบบว่ามีแววอยู่แล้ว
ย่องกันอีกแล้ว
มีแววหามีแมวไม่
มา <laughs> แล้วคิดว่าวันนี้จะได้วิ่งไหมคะ
วิ่งไม้
เว้ยคนเรา
เอาตรงๆนะ
วิ่งรอบไปอะค่ะ
พูดมาเลยเท่าไหร่แล้ว
ฮะ
พูดมา
ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว
เท่าไหร่ตรงๆ
<laughs>
ตรงๆ
ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ 93,000 แล้วค่ะ 93,000 แล้ว
93,000กับ
มันยังไม่ถึง24 ชั่วโมงนะจ๊ะ
<laughs>
93,000กับ cover เพลงเอาว่าแฟนน้องสิเป็นไห้ป๊าดไป
เออ เออ
อันนี้คือพูดคือมาขยี้กลัว
อ่ะ
FC เขาจำไม่ได้ใช่ไหมว่าพ่อบนไว้ใช่ไหม่
ใช
หรือว่ายังไง
บอย่านพ่อแล่นบ่ไหวค่ะเอาจังสี่สไป
ไม่แต่ เออ
ทดสอบแล่นนี่วนเมนรอบนึงสไป
มันมาแนว
<laughs>
ออกกำลังกาย
อ๋อ
เอาจังสี่ซะ
ค่ะ
ให้มันหอดซะหรอกให้มันหอดลวด
เนอะ
ไม่กลัวหรอก
โอ้นั่นนี่มันจะถึงไหมอะนุไม่รู้ว่าพ่อจะได้วิ่งหรือเปล่า
โอ้ยถึงสิ
<laughs>
นี่ครับพี่น้อง
แต่ที่แน่ๆนะคะ ก็ยินดีกับตำแหน่งใหม่นะคะ
โอ้
ถือว่า
แอดมิน
เป็นตำแหน่งที่พ่อตุ้ยรอคอยมานานแล้วนะคะ
รอคอยอะไรเขาบอกมาตั้งนานแล้วเพียงแต่
แอดมินหนุ่มหล่อไฟแรงต้องพูดอย่างนี้พ่อ
เออ <laughs> เหมาะนะเอาจริงนะเหมาะมาก
อะไร
เหมาะมากเลย
ย่อกันเนี่ยเหมาะตรงไหน
เอา จริงๆเพราะว่า
ภาคสนามบางทีเราอาจจะช่องเราแต่ช่องใหญ่จริงเราอาจจะไม่ก็ได้อย่าเพิ่งนั้นย้องกันสิ
เออ
ถ้าไม่ผ่านทำไงอ่ะ
ผ่านอยู่แล้วโอ้โห
มัน
เอาอะไร
ขนาดนี้
นี่แหละค่ะ
มามั่นใจขนาดนั้น
พวกหนูนี่จำคำพ่อตุ้ยนะคะบ่าวตุ้ยนะคะ
ว่า
มาแล้วหนูก็เลยอยากสิมาแนะนำ
เออ
แอดมินใหม่นะคะว่าให้คิดดีทำดีนะคะให้คิดดีทำดี
ไหนครับ
<laughs>
FC เพิ่นกับสิฮักสีแพงค่ะ
อ่า
คิดดีทำดีสิ่งดีๆก็จะตามมานะ
<laughs>
สา
คะ
ค่ะ
ธุ
เออ
เป็นไงกับฝากพ่อแม่ FC พี่ออนธิดาพี่สมปองด้วยครับที่ผู้ติดตามหลายๆครับ
อ่า เออ
ฝากติดตามฝากอย่างนั้น คอมเมนต์เข้ามาเด้อ
คอมเมนต์
เม้นค่ะเม้น
<chuckles> แต่เช้าเลยเหรอคะ มุกนี่แต่เช้าเลยเหรอเนี่ย <chuckles>
มีหยังกันแน่แนวกันแน่
อ่า
แนะนำค่ะ <chuckles>
นะ
<laughs>
อันใดผิดอันใดถึงจะเบิ่งอันไหนก็บอกมา
ค่ะ
ค่ะ
CDS ให้ครับ
อ่า
ครับถึงแม้เราจะอยู่มานานแต่
อืม
บางทีเนาะ
ค่ะ
เราอาจ ไอเราทำดีอยู่แล้วแต่ที่ไอจะรักษาความดีให้มันดีต่อยอดมันจะยากแค่ไหนมันยากนะใช่ไหมพันคนมันมีมันก็มีอยู่กะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะชอบเราสักหนึ่งคน
<chuckles> อุ้ยทำไมมันน้อยจังพันคนชอบเราหนึ่งคน <chuckles>
999 เขาเรียกว่าถล่มตน
อ๋อ
ถ่อมตนพ่อ
ถนอมเอ้ยอะไรวะ นั่นหนูจะบอกถนอมตัว
อันนี้ก็จะไปแก้ผิดนะ
ไป ไปไม่ถูกแล้ว เป้รู้สึกยังไงบ้างคะตื่นเต้นไหมคะกับตำแหน่งนี้
ก็คิดไม่นะแต่รู้สึกว่าสักวันหนึ่งต้องถึงคิวกูแน่
<laughs>
เคยมาก็
ค่ะ
อย่างที่บอสว่าเนี่ย
ค่ะ
เราคันเขี้ยวนิดนึง
ค่ะ
บางทีน้องๆลูกๆมาใหม่เขาอาจจะยังตอบโจทย์ไม่ได้ เราอาจจะไปแนะนำสักหน่อยไปสักหน่อยเด็กๆมันก็เก่งแล้วเราก็อาจจะถอยลงมาเหมือนเดิม
อืม
เราไม่ได้ว่าจะอะไรขนาดเราเป็นเฉพาะกิจ
อ๋อ เขาเรียกว่าไปเป็นตัวอย่างให้ดูใช่ไหมคะหรือไง
เป็นตัวอย่างหรือเป็นภาระวะ
อุ้ย
พ่อพูดว่าค่ะ
นะ
อัน
<chuckles>
แอดมินสาวหน่อยนี่ผู้ใดเขามากกับฮอตไลน์เลยค่ะ
อืม
ฮอตอย่างฮอต
แอดมินผู้หญิงจังซี่กับเขามากกับฮอตแอด
ฮอตคือร้อน
เออ
มินผู้ชายกับฮอตบัดนี้
นะ
เออ
พ่อนี่ อุ้ย
อุ้ย
แม่ LED ต้องทำใจแล้วแหละ
ร้อนแรง
พวกมึง รู้สึกว่าพวกมึงนัดกันมาแล้วเกินนะ
<laughs>
เหมือนประหนึ่งแบบกูจ้างมาสูต้องมาหยองสูต้องมาไทยกูด้วยประมาณ
เออไม่
สำหรับก็ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะครับ
เม้นค่ะ
โอ้ยมันหลายรอบแล้วเหม็นเหม็นเนี่ย
สำหรับ200 300 กว่าคอมเมนต์ที่ย้อนเข้ามาย้อนเข้ามารอดูผลงานก่อนเรายังไม่ได้ทำเลยแต่ย้อนกันมาแล้วก็อ่ะรอดูว่าจะเป็นยังไง
<chuckles> ค่ะ
แต่ก็มั่นใจตัวเองอยู่ว่าพอทำได้อยู่
อ่าก็ระดับหนึ่งอยู่นะคะ
ก็ระดับหนึ่งพอทำ
อ่า
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ได้ ใช่
โอ้ยนั่นมันหลายระดับเลย
ค่ะ
ก็คือทฤษฎีเราได้อยู่ปฏิบัติเราดูก่อนดูที่ผลงานก่อนถ้าออกมาโอเค
<chuckles> ค่ะ
ถ้าโอเคเราก็จะอยู่ถ้ามันไม่โอเคก็จะอยู่
ค่ะ อุ้ย
สรุปว่า
กูจะ
<chuckles>
อยู่
อยู่กูไม่มองไป
อ๋อ <laughs> ไล่ก็ไม่ไปอะ
แม่เพิ่นว่าซ้ำบ่เว้า
อันนี้คิดว่าพ่อเปรียบเสมือนขี้ข้อสุดท้ายเลยนะ
<chuckles> ทำไมคะ
ลาดไม่ค่อยลงเลย
อุ้ย
ใช่ไหม
ไล่ไม่ไป โอ้โหพ่อพูดเองนะหนูไม่ได้พูด
โอ้ฮอต 8 นาทีเราไปอาย
ยัง
คุณมาอายอีหยังพ่อ
หนูได้5 นาทีครึ่งนี่
ยังไม่ขึ้นกล้องเลยเราก็ยัง
โอ้ย นี่แหละค่ะ
แอดมินไหมพี่น้องคะ
อืมแอดมิ
ทายกันแน่มาเนี่ยย่อง
ฝากด้วยค่ะฝากด้วยเด้
นใหม่
กันแน่
อ
อืม
ฝากด้วยแล้วก็ฝาก
ค่ะ
cover เพลงนะคะเอาว่าแฟนน้องสิเป็นไห้ของ
จ้ะ
ส้มป๊อกเพชรบ้านแพงด้วยนะคะหัวกระปอยเมื่อวานนี้บ่ทันได้ฮอด
ค่ะ
สวัสดีครับพี่น้อง
24
ค่ะ
พบกับช่องบอกตุ้ยลำเพลินน้องเที่ยวครับ
ชั่วโมงเลย ตอนเนี้ย
อ่า
กำลังจะแสนแล้วนะคะกำลังจะแสนวิวแล้วฝากด้วยนะคะ
เหรอคะ
แมน
ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เอ้ย
Subscribe กดกระดิ่งกดหัวกด
แล้ว
ใกล้ค่ะใกล้แล้ว
ทีนี้ กำลังจะแสนแล้วแต่ทีนี้ ได้ข่าวว่า
สวัสดีค่ะ
เหรอต้องกลับบ้านด่วนเหรอ
นี่ ยืนซื้อๆไม่มาได้อรรถรสนะคะ
ค่ะ
มันเป็นเลยแหม
นั่งยืนนั่งสิ
<laughs>
เอาตรงๆมาบอกพี่น้องฟังด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราต้องกลับบ้านด่วนเหรอ
ค่ะก็ ตั้งแต่อะไรนะเปิดฤดูกาลเนาะยังไม่เคยกลับ
เพราะอีกอย่างต้องดูแลพ่อเนี่ย
ใช่ต้องกลับไปดูแลพ่อ
ค่ะ
เราไม่ถามว่าอะไรต้องคือชี้แจงพี่น้องฟังว่าที่หายไปไม่ใช่ว่า อะไรนะคือ พ่อผู้เดียวเนาะพ่อคนเดียวแล้วอย่างคือต้องไปดูแลไหน
ค่ะ ค่ะ
แล้วอย่างคือเราก็ไม่ถามเราไม่ถามซ้อนะ
ซอ
ซอ
เราไม่ถามซ้อนะ
โอ้ไม่ซ้อโอ้
อ๋อ
บอกซ้อไปว่า
ถูกแล้ว
ไม่จูจี้
เราไม่ถามมากแต่เพียงแต่ว่าเขากลับไป้ธุระกลับไปแล้วก็โอเค
โอ ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ถามมากแต่คือบอกพี่น้อง FC หน่อยว่าที่หายจะหายไปประมาณกี่วัน
ประมาณ5 วันค่ะ
ตอมใจบ่แล้วพ่อตุ้ยบ่น่ะพ่อตุ้ย
<laughs>
ดีใจได้บ้าง
กับแม่เอาอุ้ยนี่ตอมใจกินข้าวได้บ่เนาะลูกมานะ
แม่ ดู ดูแม่ดิแม่ทำมิวสิกวิดีโอไปอยู่
ดีใจแต่เบิ่งลูกผู้เดียวก็แล้วโอ้ย
เออ
พี่น้องครับ
ไม่ก็แบบว่ากลับไปเพราะว่าพ่อสุขภาพร่างกายเขาไม่ค่อยดีก็กลับไปพาเขาไปหาหมอมั่งไปดูแลเขาบ้างใช่ค่ะ
แมนออน แมน พี่น้องอาจจะบ่ได้ยินเสียงกันประมาณสัก 3-4 มื้อครับพี่น้องบางทีถ้าอาจจะ
ค่ะ
ถ้าคนคิดถึงสาวน้อยไม่ไหวคนคิดถึง FC ไม่ไหวอาจจะไปแค่วันสองวัน
อ๋อ
เดี๋ยวสิพาไปน้ำหอดจันทบุรี
โอ้
บอกมึงจักเตี้ย
บ่ฮู้จักหนูก็สิไปค้นหาบ้านส้มป๊อก
<laughs>
ส้มป๊อก
โอ้
ศึกวันดวลเพลงเนี่ยมันจะไม่มีใครรู้จักเลยเหรอ
ออน ออน เชื่อไหม
ค่ะ
คิดถึงมากนะลูกรักลูกแพง ลูกรักลูกแพงเลยนะ
<laughs>
ขึ้นรถไปน้ำตาไหลขึ้นไหนผู้แม่
ใจสิขาดเลยเสื้อหน่อย
เออ <laughs>
ทำไม เดี๋ยวมันไม่อยู่ไม่ได้ยินเสียงมันทำไมหรอกแท้ๆ นี่ครับพี่น้องต่อไปก็ฝากเบิ้งนี่นะครับเด้อนี่ครับ
ค่ะ
ผู้นี้ครับที่ไทยท่านบอตุ้ยครับเนี่ยช่องบอตุ้ยครับบอตุ้ยจะไปเป็นช่องหลักช่องใหญ่
โอ้ อันนี้ช่อง อ๋อ อันนี้แมดมินช่องแล้วเหรอคะ
ฝากกันเด้อครับเด้อเพราะว่าเราอาจสิเว้าบ่เก่งแต่เราหา
รักหมดใจ
โอ้
มัน
นี่
ก็ มันบอกถึงอายุเลยนะเนี่ย
สำหรับคืนนี้ค่ะขอบคุณที่การรับชมด้วยกันนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ
โอ้โหพอได้ 8 นาทีแล้วทิ้งแล้วทีนี้ ไปอะไรแล้วเนาะบัดนี้เนาะ